ผม
อ่าแม่ครู่สิ
ได้อ้อยต่อยได้เกียบ
แผงลอต อ่าแผงลอตเตอรี่ก็มาพอดีพอดีพี่น้องเอฟ
อืม
ซี
แม่ครัวจำได้เพราะว่าปูเททองเพิ่นให้
อืม
เนี่ยค่ะ
อืม
ได้ครบชุดเลย
บ้านเลขที่ อีกแล้วเม็ดเลขที่
เอาอีกแล้วอืม
โอ้เจ็ดศูนย์พี่น้องเอฟ ซี ครับไปจับไปหาไปเด้อครับเด้อ
อืม
นี่แหละค่ะ
แอดก็ได้ยินอยู่นะเมื่อกี้นี้ว่าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมแต่
อืม
เนี่ย
แต่ไม่ใช่ได้ยินหรอกเขียน
ช็อตเด็ดนะครับแม่ครู่หยิบมาแล้วนะครับเนาะเมื่อนี้วันที่ห้านะครับเนาะ
อืม อ่าวันวันดีด้วยนะนะ
วันที่ห้า
วันที่ห้าธันวาครับผม
ละเอกอืม
วันที่ห้า เย็บงวดแรกแหกหมาน
ครับ
ครับผม
อืม
แม่ครู่เพิ่นก็หยิบมาแล้วนะครับเด้องวดนี้ครับผมเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้อง
เออ ค่ะ
เอฟ ซี ครับผม
บ่แน่อาจจะมาอีก
เจ็ดศูนย์ครับ
ได้ได้ได้ครบแล้วค่ะเพราะว่ามาใหม่นะคะห้าเจ็ดศูนย์
เพราะว่า มา
มันครบรอบ
ครับผมครบรอบ
ค่ะได้ห้าชุดเลย
ครบรอบนะครับ
ครบรอบพอดีนะครับเนาะ
อ่าเดี๋ยวเห็น
ครบรอบพอดี
ไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ไปอืม นี่
นะครับเนาะ
ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์ได้ครบ
อืมใครอยากยิบก็ยิบไว้
หาตัวศูนย์โอ้หาตัวกลับหาตัวศูนย์ก่อน
อ่า
ค่ะ เอฟซี
หาตัวกลับก่อนนะ
ผู้ใด
อืม
ห้าศูนย์เจ็ดนี่ไง
มักผู้ใดชอบนำก็ไปหยิบไปจับไว้เนาะค่ะเนาะค่ะลอตเตอรี่ก็เริ่มมาขายแล้วค่ะ
อืม
นะครับเนาะตามนั้นได้อพี่น้องเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผมเนาะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยมหาเฮง
กับ
เอาไหมเจี๊ยบเอาไหม
อ่า เจ็ดศูนย์ศูนย์
อืม
โอ้ยเจี๊ยบมาได้ค่าก็เลยวันนี้เอาหาศูนย์เจ็ดวันหาเจ็ดศูนย์
เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดลองลองเอาศูนย์ไว้กลางสินะแม่ครู่ว่า
เออ เออเนี่ยลองเอาสูตรเลยกลางด้วยเนี่ย
อืม
อืมพิจารณาดู
เอาเสียงสูกเสียงสูกเนาะค่ะเนาะเนี่ย
ค่ะ
อืม
ให้ยิบจับไว้
อืม
เนี่ยได้ตูมากเลย
เอาพิจารณามึงหยิบแล้วนะคะหยิบวันที่ห้า
ห้าศูนย์เจ็ด
ค่ะแม่ครูหยิบแล้ว
ครับผม
แต่ว่า
เนาะค่ะเนาะค่ะ
เจ๊แตงโมว่าสิหยิบวันที่เก้าเจ๊แตงโมว่า
บ่ค่ะแตงโมว่าสิหยิบวันที่เก้าค่ะมื้อนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่หยิบค่ะ
อด อดบ่ไหวหรอกครับ
เออคงจะทน
ฮะอดไม่ไหว
อดบ่ไหว
ไม่ไหวมันวะ
มาหาเอง
อดบ่ไหวแท้ครับ
เออ มาเฮงต้องเหยียบมาเฮงต้องเหยียบเอา
เออ อืม
เออ
มาเฮงมาลุ่น
อดบ่ไหวหรอกครับพี่น้องเออ
เห็นแล้วเหรอ เออ
ยิ้มเราด้วยครับยิ้มวันที่เก่า
เออไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้เพราะว่าเดี๋ยวจะหยิบว่างั้นยิ้มเร็วๆก็ไม่มา
เออ อืม
เพราะว่าปูว่าวันที่เก่าไม่รางวัลใหญ่
ใกล้เลยเสียเอกก็ถอยไปละ อ่าแล้วแต่เจ๊วันกำลังง
อืม
อย่ามาเด้อ
มๆเศร้าๆอยู่
อืม
ปูปล่อยให้ชุบเดียวหมด
เออ
ดูวันที่เก่าถามวันที่เก่าแล้ว
เออ
เออ
รอวันที่เก้าอาจพลาด
ก็ได้เพราะว่าปูว่า
เออ
เนาะครับเนาะ
รางวัลใหญ่นะ
แมน
อาจเออ
จะได้เนาะ
ค่ะ
เราบ่เอารางวัลใหญ่หรอกครับเอาสองตัวไทายกับพ่อแห้งพี่น้องเอ้ย
เออ ยิ้มแล้วเลยว่าทาบักข้าวครบเก้าสิบเก้าหน่วยกันจะสิยิบประสันว่า
อืม
มื้อนี้นั่งอยู่ไกลๆว่าสันเด้
<laughs> เอ่อพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจิตใจอ่อน
ปูเพราะว่า
อืม
ตัวนี้อยู่น้ำปูที่ทอง
อ๋อต้องรอฟังเสียงก่อนเหรอ
เออ
ครับผม
อืมเอาพิจารณาเมืองได้ค่ะได้บรรยากาศหลังลง
ครับผม
ว่าเท
จากหอเสียเอกไม่มาใกล้เลยเสียเอกบอกจะหยิบวันที่เก้า
ห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ห้า เรียกรถบ่มีเลยที่พ่อเสียเก็บไว้ที่สิบห้า
เอาละครับเนาะก็คือ
เออนึกว่าจะบอกว่าไม่เอา
บรรยากาศนะครับเนาะ
โอ้ ย
ค่ะก็เป็นกำลังใจ
จัดเลยนะสัตว์บาเออ
เอฟซี กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
นึกว่าจะบอกว่าอยาอยา
อืม
เออว่ามันสิโอ้ยจัดเลยอ่ะ
กวดเลยว่าสัตว์บาเสียเอกสั่ง อืม
อืม
บรรยากาศต้มน้ำอาบมื้อแรกนี่นะคะเนาะ
อืม
แม่ครูว่าหยิบสลากแล้วก็จะไปต้มน้ำอาบเพื่อกัน
เออ จะไปต้มน้ำอาบ
หนาวหลาย
เพราะว่าหนาว
อืม
อืม
ขอขอบคุณขอบคุณ
อ่า
ผู้ใดอยากหยิบอยาก
นะคะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บรรยากาศ
จับน้ำแม่ครูก็
ที่เขามารับชมรับฟังทางช่อง
เออลองเสียง
ได้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ไว้ใบสองใบนะคะเน
แม่น
ครับผมเนาะ
าะ
เพราะว่า
เสียงดูเสียงดู
เพื่อบ่อื่นแม่ครู
อืม
ฝันดี
อืม
ครับผม
เพราะว่าเริ่มหยิบไปแล้วบ้านเลขที่ที่นี่ก็บ้านเลขที่
อืม บ้านเลขที่
ทิมบ่ได้ปูปูบอกแม่ครู
อืม
ห้าเจ็ดศูนย์ถิ่มอะไร
ครับผม
ทิมบ่ได้
อืม
อ่า
เอากันไว้เอากันไว้อันนี้เอาห้องทองไว้ก่อน
อืมครับ
ห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดที่แม่ครูหยิบแล้วค่ะ
อืม
อืม
เด้อ
ค่ะ
นี่แหละ อันแต่ว่าเลขตัวเก่าปู
อืม
สามแปดเด้อวัน สามแปดกันไว้ได้ก็ดีเพราะว่าบางหันเนาะอืม
อ๋อ ตัวเดิมมันมักออกมาแล้วแม่ครูเนาะเหมือนห้าแปดนี่
แม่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 
ห้าแปดยังไงกับบ่มักคือแม่สมพรมาอ้วน
อืม
อื
อ้วนกว่านั้นมักหลายน้ำ
ม
ชุดสามแปด
ไม้เนาะ
ครับ
นะไอ้มันน้ำใจปูกัน
อืม
จะสามเอากันไว้ด้วยกันเนี่ยซื้อว่ากันไว้เออ
อืม เอาแล้วนะคะสามแปดคือเรา
เออเออเหมือนเดิม
ได้สามตัวด้วยเก้าสามแปดอีก
เออเก้าสามแปดเก้าสามแปดแปดสามแปดนี่ละเอาสามเท่านี้
อืม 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 ค่ะ
เออกันไว้กันไว้เพราะว่าบางหันโอ้เล่นนัก
อืม
อืม ปูไปว่างปืนซื้อ
กวด กวดหนักเนาะแม่ครู่เนาะ
กวนนักของหัน
อืมปูเลยไปว่างปืน
ได้นั่ง
ได้สาม
ได้นั่งพิงเสาหัวคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้
ค่ะ
เห็นนักขึ้น
อืม
สองหัวก็ห้าง
มาสอง
โอ้อย่าไปพิงของหมาเฮียง
<laughs> ปวก ปวกจ้อบ่
อ่า
ปวกกระจ้อ
โอ้
ว่าบ้านเขาไม่เทียบอะไรนะ
อืมสองห้าสี่
อืม
บ้านเลขที่
แมน
อืม
อืม
อืมแต่ถ้าจะเอาของมหาเฮงหนึ่งสี่สองอยู่คนละหลังนะคะไม่ได้อยู่
สองห้าสี่
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่
ด้วยกัน แมน
แยกกัน
อืม
จะไปพิงเสาไหนก็เรียนเชิญ
อยู่แต่
เออ
<laughs>
เลือกเอาเลย
อืม
จะพิงสองห้านี่แหละ
แมน เออ
เดี๋ยวสองห้า
มากมากช่วงปีใหม่ได้เจ
อืม
สองห้ามา
วันเนาะมาเฮงเนาะ
อ่า
แล้วสองห้า
มากมากช่วงปีใหม่ตัวสองหาสองสี่
เสียเอกเอาไปแน่นอน
ครับผม
สองห้า
อืม
รู้เลย
ต่ำ
ได้แล้วก็เงียบ
อืมใน
ซุ่มไป
อ๋อ
ระบบปากมวยสุ่มเนาะ
เลย
ว่าโรงงานด้วยกันได้เปลี่ยน
อืม
มวยสุ่มเนาะ
หาเพื่อกับมัน
อืม
แปดหาก็หยิบนิดเดียวตั้งแต่
อืม
เอานะครับเนาะเปิดปฐมฤกษ์ก็คือเจ็ด
ต่องวดที่ปูบอกค่ะ
เปิด
ศูนย์
แมนแต่พอทำมาแล้วไป
ปฐมมาเลือกเจ็ดศูนย์
นะครับเนาะ
มาเอง
ศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเปิดปฐมฤกษ์
ตัวกันก็คือสามแปดแม่ไม่คู่กันไว้ซื้อดอกเพราะว่าบางหันเฮาเฮาซื้อไว้หลายอย่ามันเป็นคืองวดก่อนมันบ่
ครับผม อาจมานำกลนเนาะ
งวดก่อนเห็นบ่หาแปดซื้อได้หลายนะ
แมนค่ะ
ครับผม
มาออกหาเจ็ดพอดีพอดีเพื่อแดไปออกหาแปดเห็นบ่
ครับผม
ก็ต้องกันไว้อืม ต้องกันไว้จังน้อย
เปิดปฐมฤกษ์วันที่ห้าเลย
อย่าลืม รถคันนี้เอาไปเจอวันที่
อ่า
เออเจอมาที่สิบห้า
สิบห้า
อืม
ครับผม
ทะเบียนศูนย์ห้าศูนย์เก้า
ครับผม
เออแน่ใจนั่นเดี๋ยวเนาะอืมเขาจะปักให้เลย
อย่าลืมนะว่ามีเก่าตัวหนึ่งค่ะ
อ้
เออ
อย่าลืมว่ามีเก่าตัวหนึ่ง
าวอ้าวมีเก้าหนึ่งตัว
เก้าหนึ่งตัวจะเป็นอะไร
อ้าว
นอกจากศูนย์เก้า
อ้าว
เตะของกูแล้วหอมกว่า
เออจังว่าบาดพี่น้องเอ้ย อืม อืม คักหลาย
พิจารณามึง
นี่เลยค่ะตรงๆ
อ่าบรรยากาศ
ห้าศูนย์เก้า
อืม ครับ
อันนี้เออทะเบียนรถ
ค่ะนี่ก็เป็นทะเบียนรถของเจ๊วันเนาะค่ะเนาะค่ะ
ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าโอ
ห้าศูนย์เก้าค่ะ
้
อืมมาค่ะ
อืม
ค่ะ
ห้าห้า ศูนย์เก้าเนาะครับเนาะ
ไม่อยากยิบน้ำเจวันรู้สึกว่าสิเอียงไปทางศูนย์เก้า
อืม
ค่ะ
เจวันแอดสังเกตดู
อืมอืม
ก็เจ๊วันชอบศูนย์
อืม
อย่าลืม
ไอเก้าตัวเดียว
เพราะมันเป็นทะเบียนรถ
อย่าลืมว่ามะพร้าวตัดหัว
เอา
เออปริศนานี่
มะพร้าวเก้าสิบเก้าลูกตัดหัว
อืม
ตัดหัวออกก็จะเหลือแต่ศูนย์เหรอคะ
อืม
ค่ะ
ตัดหัวออกหัวหลุด <laughs> หรือจะเป็นหนึ่ง
อืม
เก้าหนึ่งหรือเก้าศูนย์
อืมไม่
กับว่าแน่แล้ว
อืม
แน่ไม่แน่
ค่ะเด้อเพราะว่าเลขหนึ่งกับว่ามีหัวเด้
อืม
ค่ะ
อืม
เลขศูนย์กับเลขศูนย์เป็นวงกลมอยู่กับยังเป็นหัวอยู่แม่นบ่
เป็นหัวครับว่าอยู่เทิงเนาะ
อืม
ค่ะ พอตัดออกแล้วก็สิเป็นจุดพุดก็สิเป็นหนึ่งหมดเด้
อืม อืม
อืม
เก้าหนึ่ง
อืม
อย่าลืมเด้อปู่ว่าขั้นนี้แหวไปเจอวันที่สิบห้าขั้นนี้แหวไปเจอวันที่สิบเก้า
อืม ครับ อืม
อย่าลืมงวดนี้
เก้าหนึ่งห้าบ่
ห้าแล้วก็สิบเก้าแล้ววันปีแล้วตอนก่อนก็คือหนึ่งห้าเก้า
อ่า
ศูนย์ห้าเก้าสองห้าเก้า
ครับ
อืม
อ่า
อย่าลืมแล้วก็อย่าลืมบ้านเลขที่แม่ครู่
พิจารณาเบิ่ง
ที่วันบอกจะตองวันเนาะปูเทศท่องเพิ่นกะ
อืม
มือวันที่เก่าเลยค่ะ
ค่ะ
ปูเทศท่องเพิ่นนั่น นิมิตฝันเนาะ
อืม
ว่ารถเทศท่องทะเบียนหนึ่งเจ็ดศูนย์มาเทศท่องอยู่หน้าบ้านแม่ครู่
ครับผม
แม่นแม่นแม่น
แล้วคุณปูที่ผาขาวมากพอดีอัญเชิญขึ้นหอห้อง
อ่า
ค่ะวันที่เก้า
อืม
มันสิครบรอบมาอีกเจวัน
ครบรอบพอดี
ครบรอบพอดี
ไม่แน่
หนึ่งปี
ครับผม
วันที่เก้าครบหนึ่งปี
อืม
นี่นะคะเก้าหนึ่งค่ะจัดการ ตีง่ายๆเหรอ
<laughs> เออเออ เออพิจารณาเบิ้งนะพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ้งอันนี้ครับผมเนาะเปิดปฐมฤกษ์เนาะครับเนาะ
เจ๊เจ๊เจ๊ของกูจะบอกว่า หนึ่งเก้า งานค่ะ
อ่ามี
อ่า
นั่นแหละครับผมตามนั่นละ
งวดนี้นี่
อืมเนาะ
อย่าลืมนะคะว่าศูนย์ค่ะศูนย์แน่ศูนย์
ค่ะ พิจารณาดูนะคะอ่ายิบในเมืองความกวดแล้วเริ่มกวดแล้ว
อืม เออศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
อ่า
นะครับเนาะตาม
ปูกับสิบตองวดค่ะ
เออ
อืม
ปูกับสิบปั้นด้วยค่ะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
อืม
จำได้ว่าอีนั่งลงไปสองเก้า
นี่ละ
นี่แหละค่ะ
นี่ละ
อืม
ตัวที่ปู่กระซิบนะคะเนาะ
หมองจะอดบ่ไหว
กับอีกตัวหนึ่งค่ะ
<laughs> อืม
ส่งกลับมาเนาะ
อืมนี่แมนแมนแมน
พิจารณาดูอ่าปู่กระซิบก็หยิบไป
อ่า ปูกระซิบเจวันเนาะครับเนาะ
อ่า
เพราะว่าหันหน้ามาทางเจวันเดิเนาะ
อืม
อ้าวเป็นตัวเลยต้น
ได้ยินว่าสิได้ยินนำกันดู
อืม
อ่า อืม
อีกตัวหนึ่งที่ปู่กระซิบค่ะ
ห้าเก้า ห้าเก้าศูนย์แล้วก็กระซิบต่อ
มะพร้าว
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์
อ่า
เก้าศูนย์
ตอนกับแม่สมพรเนี่ยค่ะ
ครับผมครับผม
เอฟซีถามว่าเพิ่นกระซิบแม่สมพรตัวใด นี่จะค่ะเด้อ
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบ ศูนย์ว่าสั่นศูนย์ว่าค่อยๆนะคะเนาะ
อ่า แม่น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 
อืม
อันนี้คือปูบอกงวด
อืมพิจารณามึง
อืม
ปูกับซิบวันสิมีสองตัวนะคะ
อืม
เก้าศูนย์
กับเก้าสองค่ะ
สองเก้า อืมแอดว่ากระซิบเหมือนกัน
ค่ะ
เอฟ ซีพิจารณาดู
กระซิบกัน
เดี๋ยวสิได้ยินนะครับเนาะ
อันนี้ก็กระซิบกันด้วยกันเนาะ
เออแอดก็ลืมกระซิบเหมือนกันโอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง
ก็ได้บอก
สิบ่มีอ่าเนาะ
อ่า
นะสิบ่มี
เอาเอาเลย
อันนั้นแล้ว
ปูกับเขียนหนังสือว่าเป็น
จะได้ผู้อยู่หัวแม่
ให้ต่องวดนะครับเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
แมนค่ะ
อืม
เดี๋ยวเด้อแล้วเขียนเด้อเขียน
อืม อ๋อ
ปูกับเขียนหนังสือว่าเป็นเนาะค่ะเนาะ
<laughs> เอาพิจารณาเบิ่ง
ถ้าในใจเงินอยู่ใส่กระเป๋าแล้ว
<laughs>
ค่ะสุดท้ายเอา เอฟ ซี ส่งส่งมันมาเด้อมื้อนี้แม่ครู่ยิบไป
นะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
นี่ค่ะแม่ครู
ครับผม
ปูเขียน
อันนี้คือปูเขียนเลยค่ะบ่ทักกลับ
อ่ะ อืม
เตียวเด้อ เอฟ ซี เตียวเด้อ
อ่า
กลับกลับให้
อ่าสมันมันค่ะ
ค่ะ
บ่แน่บ่แน่
วันแน่นมาเห็นเนาะ
อ่า
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นอาจเพิ่นอาจจะเขียนจังซี่
คนเขียน เขียนบ่เป็น
กลับกลับมาอีกข้างหนึ่งร่องหนึ่งนะแม่ครู
เอออันนี้ทางนี้เอาทางไหน
อืม
นี่เด็กค่ะ
อ่า
โอ้
เอาซองใส่เอา
โอ้ทางนี้ไปยังเปลี่ยน
อืม
อ่ะชัดจ้าบานนี่พี่น้อง
ทางนี้เป็น
อืม
เอฟ ซี
อันนี้ทางหลังเลยค่ะเป็น
อ่า
ครับผม
ทางหลัง
อ่า
แล้วเขียนเลขกลับหลัง
หยิบจับไว้ค่ะ แมน
หยิบจับไว้เด้อนี่ละแม่ครู่ก็นี่ละเลยซื้อบ้านเลขที่คือ
อืม
ค่ะ
วันที่เก่ามันบ่เอาองค์ปูมาแม่ครู่จำได้ว่าแม่ปูเทศทองเพิ่นมานั่นให้เพิ่นก็
ค่ะ
อ่า
เรียกเพิ่นฝันนั่นล่ะ
อืม
ฝันว่าทองมาเทหน้าบ้านแม่ครู่เลขท้ายรถปูจำได้ค่ะคักหนึ่งเจ็ดศูนย์แล้วเลยวางซี่
แดงจึงครึ่งพร้อม
แมน
ก็เลยว่าบ้านเลขที่หนูก็หาเจ็ดศูนย์เลยล่ะปูก็เลยบอกมันเลยออกเจ็ดศูนย์เลยล่ะ
แดงความ อืมค่ะ แมน
ครับผม
แต่แม่ครู่จำได้เด้อค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
นี่แหละค่ะงวดที่เอาองค์ปูนี่แหละคิดว่าตัวนี้ล่ะ
อ่า มาทำพิธีเปิดตาเนาะเปิดตาเมื่อน
นี่ล่ะพิจารณาเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งนี่ล่ะ
ขอบคุณหลายๆเนาะ
เลขปูแล้วก็เขียนให้เป็นปัญหาสิล่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเฮาเบิ่งทางปีนเป็นศูนย์เจ็ด
อื
อืม
ม
ครับผม
ใครอยากหยิบจับน้ำแม่คู่เนาะค่ะ
อ่า
เออ
เนาะ
อ่า
เออเอาเอาบ้านเก็บ
อ่า เอา
คลิปนี้ค่ะ
ไว้
เอาครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆแม่คู่นะคะเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดี เอาครับผมสวัสดีครับ